เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Yena ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Yena ออฟเลนของผมเองนะ ก็มารับชมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับเกมนี้มาดิ flicker มาช่วยเพื่อนก่อนละกัน ได้ double kill ปะเนี่ย ใบหนึ่งทีสวยครับ ก็ถือว่าเปิดเกมมาค่อนข้างดีเลยนะเกมนี้ เก็บไป2ตัวเลยนะครับ โอเค ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ายอดวิวค่อนข้างตกต่ำมากเลยนะ ก็ช่วยๆกันแชร์ไปให้เพื่อนๆเห็นนะครับ หรือช่วยคอมเมนต์กันละ1คอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นกันเยอะๆนะครับ โอเค ก็ขออภัยนะครับที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับ คือไม่ว่างนะครับ ไม่ว่างเลย แต่ก็จะพยายามแบบหาช่วงมาทำให้นะครับ เจอกับเวเลนเนี่ยพยายามแบบรอให้เขา skill 2หมดก่อนนะครับ เราค่อยจะเล่นนะ เพราะว่า skill 2เนี่ยมันสามารถ cancel ในการลำของ Yena ได้นะครับ หรือผลัก ขัดจังหวะในการ combo นั่นเองนะครับ ถ้าเวเลสเล่นเป็นเนี่ยเขาก็จะกัก skill 2ไว้นะ แต่อันนี้เวเลสแบบไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เขาดูแบบใช้ skill เคลียร์ creep ไปแล้วนะ เขาไม่กัก skill เลยนะครับ ก็น่าจะเล่นง่ายพอสมควรเลย โอเคเดี๋ยววิ่งไปเติมเลนครับ เคลียร์แล้วเติมนะ Yena มันเป็นตัวเติมเลนค่อนข้างไวอยู่แล้วนะครับ โอเคสวย คิวเลนมันไหลไปนะ กำลังมาช่วย เดี๋ยวรอจังหวะก่อนนะครับ นี่ไง ลำ นี่ผลัก นี่ไง นี่ไง โอ้โห ไม่ตายมันดูดเลือด จุกหลบก่อน มา ลำ สวย triple kill นะครับ ช็อตนี้ อย่างตึง ก็มาดิครับ เฮ้ย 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 ไฮยา เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น มันไม่มี ulti ปะเนี่ย มันทำไมไม่ฆ่าเรานะครับ ขอตัวกลับไปรีก่อนนะครับ มา ท่าวาร์ปอย่างปัง โอเค โอเคครับ ก็มาต่อกันเลยนะ เดี๋ยวขึ้นเป็นทางด้าน Spear of Longinus เลยนะครับ ไอเทมต่อจากรองเท้านะ รองเท้านะครับ ก็ดูตามสถานการณ์เกมนะครับ ว่าตัวไหนแบบ CC เยอะหรือเปล่านะ ก็ ควรแบบ บิว ตามเกมนะครับสำหรับรองเท้านะ อาจจะเป็นรองเท้าแบบ เกาะก็ได้นะครับ หรือรองเท้ากัน CC ก็ได้นะครับ แต่เกมนี้ผมเน้นแบบว่าไม่อยากให้คิวเลนแบบ burst เราตายทีเดียวนะครับ เลยออกของแบบนี้มาเลยนะครับ หรือ ช่วยในการชนเลนได้ดีมากขึ้นนะครับ รองเท้าเกาะนะ เพราะว่ามัน ลดความเสียหายได้นะครับ ประมาณ 10% นี่แหละ ก็เหมาะสู้กับเวเลสนะครับ โอเค เอามาแบบดวลเลนโดยเฉพาะเลยนะครับ รองเท้าชิ้นนี้นะครับ หรือใครไม่ช่ำก็แนะนำให้ออกรองเท้ากัน CC นะครับ จะเหมาะสุดๆนะ เพราะว่ามันรอดตายง่ายมากกว่านะครับ โอเค แต่เกมนี้ก็อาศัยการแบบล้าง CC ด้วยการใช้ skill 1 กับ ulti ไปก่อนนะครับ เกมนี้นะ มาดิ ล้ำป้าบป้าบ เอาดิ โอ้โห ชาร์จ flicker เอ้า flicker ผิด โอ้โห โอ้โหพลาดจัดๆนะครับ ตัดมาช็อตนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปช่วยเพื่อนแป๊บนึง ดูดไว้เพื่อนสวย ฉันมาแล้วจ้า ป้าบป้าบ พัก นี่ไง skill 1โอ้โห มันแรง โอ้โห โอ้ โดนไป2 kill ตึงๆเลย ตายโคตรไวนะครับ ก็ถือว่าเราพลาดเองด้วยแหละ หมด skill แล้วจริงๆนะ เดี๋ยวผมขอตั้งสติใหม่แป๊บนึงนะครับ โอเค ก็กดมาใน rank 30 กว่าดาวกันอีกเช่นเคยนะครับ ยังติดอยู่ 30 เลยนะ ยังไม่ขึ้นสู่เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวหาเวลาไปไต่นะ จังหวะนี้ ฮายามาด้อมๆมามอง นี่ไง combo ครบเซตฮายาแตกไปเลยครับ ช็อตนี้ เอาต่อได้นะเนี่ยเพื่อน เดี๋ยววิ่งไปเติมเพื่อนก่อนนะครับ นาคอสน่าจะเล่นสุดปะเนี่ย เอาดิ โอ้ย มันไปไหนแล้ววะ นี่ไง ไม่โดน อยู่แถวนี้แหละ ชาร์จ เฮ้ย ผักสวย ตีก่อน ตีลมอยู่ ตีลมอยู่ ไม่เห็นคิวเลนอ่ะ เฮ้ย สวย ดูดสวยนะ ดูดสวยนะ จังหวะนี้ flicker ผัก ผัก นี่ไง เดี๋ยวใจเย็นโมทอส ไปแล้วจ้า slow มันไว้นิดนึงครับ อันตรายจัดโมทอส นี่ไง สไลด์โยก <laughs> สไลด์แบบซิกแซกนะครับ มาดิ เดี๋ยวรอชาร์จ skill 1เคลียร์เอานะครับ ไม่ได้ไม่ได้ เข้ามาตีบ้านแตกนะเนี่ยไม่ได้ เราจะไม่ปล่อยให้ creep เดินเข้ามาสูงนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเอาเราในป้อมได้นะโมทอนมันก็ถึกพอสมควรนะ skill 1ก็ ของเขามันตีบ้านได้นะ เลยแบบใช้เคลียร์ creep ข้างในดีกว่านะครับ รีบๆตัด creep ออกไปนะ อย่าให้ creep เข้าป้อมนะครับ โอเคขอตัวกลับไปรีก่อนครับ ก็ถือว่านาคอสค่อนข้างแหลกเลยนะเกมนี้ แบบ solo rank มันแบบเจอทีมดีด้วยนะครับไม่ดีบ้างดีบ้างนะครับเพราะว่า ROV สมัยนี้เนี่ยมันแบบมีแต่พวกปั๊ม rank นะครับส่วนมากนะเลยเล่นยากนิดนึงนะครับ นะต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับเล่นยากมากถ้ากดโซโล่นะครับถ้าไม่กดกับเพื่อน บอกเลยว่าเหนื่อยมีเหนื่อยแน่นอนครับ โอเค ตายไปดี โดนฟาดหัวแบะนะครับ โอเค ตีเคลียร์ก่อน คิวเลนมันมาปะ ก็เซต item ก็ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราหาทำดีกว่านะตอนนี้ ไม่รู้จะขึ้นอะไรก่อนดี ก็ล็อกชิลเลยแล้วกัน ก็เซต item ก็ปรับแต่งตามชอบเลยนะครับ สำหรับ Yena นะไม่มี item ตายตัวนะครับบางเกมก็ขึ้นเป็นทางด้านโอมิอาร์มด้วยนะ นี่ไงใบโอ้ยดึงสวยฟาดฟาด skill หนึ่ง skill หนึ่งยังตายอยู่นะ ยังว่า damage จะไม่พอละ โอ้ยสวย ได้หมดเลยทีมเรา เอาหมดปะเนี่ยเดี๋ยวรอแป๊บกำลังไปเติม ใจเย็นนะคอจ้ะ มาแล้วจ้านี่ไงเบิร์ดเวเลส ตายไปดิ ถ้าดึงโดนน่าจะตายนะเดี๋ยวผมไป ตัด wave ล่างก่อนไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวป้อมเรายาวนะครับเดี๋ยวป้อมเรายาว ขอไป set wave ล่างให้สูงๆก่อนนะครับ โอเค ลุยกันต่อเลยครับทุกคน มอเคลียร์ไป เคลียร์ไปสวยครับ เอาดิเอาดิเก็บเลือดหลังป้อมไม่รู้เก็บไปทำไมแต่คิวเลนมาแย่แล้ววิ่ง ดีแลกมาเกือบแห้ง ไหวแล้วจ้าวาร์ปเลยไม่อยู่แล้วอันตรายจัดจัด ต้องรีบวาร์ปนะครับ ถ้าไม่งั้นเราอาจจะเป็นศพได้นะ คิวเลนมันก็เกาแรงอยู่เนาะอย่าไปดูถูกมันเนาะ โอเค ลุยต่อเลยครับเอ้ยมาแกงก้าทำไมมาแยกคนเดียวเนี่ย ทำไมไม่รวมล่ะเพื่อน โอ้มาแกงก้าเดินแยกมาแย่ละ แต่ก็อย่างดีนะเนี่ยลงมาถูกเลนอยู่ เอาติดคือ แย่ละ จังหวะนี้แย่จริงครับเราติดคือไง โมทอนมันวิ่งมาแบบนี้เลยวะ เอาไงดีต้องตัดสินใจแล้วนะครับช็อตนี้นี่ไง skill โอ้โหมันได้ dark โอ้ยโอ้ยจะตาย ถอยก่อน จะตายรีแป๊บ ให้เพื่อนเล่นไปนะครับเพื่อนเล่นไหวก็เล่นไปนะ แต่เราเข้าพลาดไงอ้าว นะคอร์สแรกก็โมตอสไปนะครับ มอทอสก็ตายครับป้อมนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปรับเลนบนก่อนนะ ไม่รู้ว่าคิวเลนมันจะดันแตกหรือเปล่า มันน่าจะเอาหรือเปล่านะ เอ้า หมด skill ดิ นี่ไง นี่ ไม่โดน เฮ้ย มันรอดอีกแล้ววะ ไอ้นี่มันดวงแข็งจริงๆเลยนะครับ รอดตลอดเลย เดี๋ยวเจอกันนะครับ ถ้าเราได้ดาบแดงน่าจะตายนะเมื่อกี้ เราไม่ได้เอาแบบ Curse of Death มานะครับ เราเอามาเป็นทางด้านผีเสื้อนะเกมนี้ เลยเบิร์ดไม่ตายนะครับ โอเค ไฟแล้วจุ้ย แท็กให้หมด เอาให้หมด อย่าให้มันได้ฟาร์ม เฮ้ยเพื่อนเพื่อนใจเย็น ตีคลิปอยู่ ใจเย็น กำลังมา เอาดีแลกไม่ระวังหลังแบบนี้ โอ้ย ดาวกระจาย คงจากโดน cancel จาก skill โล่ดีแลกนะครับ หายไปเลย ดักดิ ปิดดิ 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 ไปไหน วิ่งมาดิ นี่ไง รอ combo โอ้ มันกดล้าง กด Purify โอ้ ตามมันทำไหมเนี่ย นาคอสเก็บงานที สวย นาคอสเก็บงานตึงๆนะครับ ไปไปไป เราก็ทำหน้าที่ของเราต่อนะครับ ด้วยการดันเลนขึ้นไปนะ ตอนนี้ฝั่งเขาตายเยอะจ้า ตายไป4ตัวเลย ดันได้ปะ จังหวะนี้ต้องขึ้นบ้านแล้วเนาะ ดีแลกมันเกิดละ ตัวสวยมา ตัวที่รำคาญมากๆมานะครับตอนนี้ เดี๋ยวตัดเวฟไว้ก่อนนะครับ นี่ใช้ skill เฮ้ย แต่เวเลสมันไม่เอาเราอะ ขนาดเรายืนนิ่งๆมันไม่เวนอมใส่เรา ถือว่าตัดสินใจ ไม่ได้นะเนี่ย โอ้ย กดล็อกชิว แลกไปสวย เอาดิ ให้เพื่อนทำต่อครับ ดูดสวยจัด มากันก้า รูปคมเวเลสไหวไหมนะ สวย ตายยกตี้ครับ ก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ คลิปก็ได้เข้าป้อมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตี เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ MVP นะครับทุกคน โอเค นะ เกมนี้ผมก็ได้เป็นทางด้านที่1นะครับ 37 ดาวนะครับ เกมนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT Gamer ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน ไว้เจอกัน
Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty.